สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมมอสวัชรากรนะครับผมวันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับมาพูดคุยกันถึงเรื่องการเคารพตนเอง นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยแบบเคารพตนเอง ไม่เคยบอกรักตัวเอง ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเองเลย นะครับ เพราะอย่าลืมว่ากว่าจะมาเป็นเราณเวอร์ชันณปัจจุบันเราผ่าน สมรภูมิอะไรเยอะแยะมากมายเลย ผ่านประสบการณ์ผ่านเรื่องราวความเจ็บช้ำ ในใจหรือความเจ็บปวดอะไรต่างๆ จนมันมันหล่อหลอมให้กลายเป็นเราณปัจจุบันน่ะ นะครับ คนอ่าบางคนอาจจะไม่ไม่เคยเห็นความพยายามหรือไอ้ไอ้สิ่งที่มัน ที่เราเจอระหว่างทางเพราะเพราะอาจจะไปมองแต่ปลายทางนะครับเพราะความยิ่งใหญ่มัน มันอยู่ระหว่างทางเนาะมันไม่ใช่แค่ปลายทาง นะครับไอ้สิ่งสวยงามไอ้สิ่งที่แบบเป็นบทเรียนจริงๆมันอยู่ระหว่างทางที่เราแบบก้าวเดินอะมันไม่ใช่แค่ว่าแบบมีฝันใหญ่แล้วแบบ อ่ามองเห็นภาพปลายทางแต่มันอยู่ระหว่างทางเดิน นะครับทางที่เราแบบกำลังมุ่งไปเนี่ยมันสนุกตรงนี้มัน enjoy เราควรที่จะขอบคุณกับความมุ่งมานะพยายามของเราณณตอนที่เราเดินอะนะครับผม ฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเนาะใครที่แบบไม่เคย มองกระจกแล้วแบบไม่เคยบอกรักตัวเองหรือไม่เคยแบบรู้สึกดีกับตัวเองเลยอะไรแบบเนี้ยแสดงว่าคุณ คุณยังไม่เคารพยังไม่ให้เกียรติร่างกายยังไม่ให้เกียรติเอ่อจิตวิญญาณหรือแบบตัวตนของคุณภายในอะเพราะถ้าคุณมองกระจกแล้วคุณต้องรู้สึกดีสิมองตัวเองเห็นตัวเองแล้วต้องรู้สึกดีสิแต่ถ้ามองตัวเองแล้วยังไม่รู้สึกดีแสดงว่าคุณยังแบบยังอาจจะขาดความเชื่อมั่นในตัวเองไหมหรือ อาจจะยังแบบ เอ่อไม่รู้ตัวเองว่าต้องการอะไรมันก็เลยแบบส่งสารส่งพลังงานที่ที่มันหม่นหมองเห็นหน้าแล้วแบบซึมเศร้าเห็นหน้าแล้วแบบ โอ้แบบ ไม่อยากจะยิ้มเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับ ดีที่สุดเราต้องแบบรู้สึก ขอบคุณตัวเองที่มันมันมันก้าวมาได้ณปัจจุบันนี้แล้วมัน มันผ่านอะไรมาเยอะขนาดไหนอะคุณคิดดูสิตัวคุณน่ะ นะครับคุณผ่านอะไรมาเยอะคุณลองนึกดูแล้วคุณยังแบบอยู่ณปัจจุบันได้คุณยังแบบยืนหยัดด้วยสเอ่อสองแข้งอ่าสองมือสองขาของตัวเองได้อะมันไม่ธรรมดาแล้วนะ นะครับผมมันก็ไม่ใช่แบบเป็นการให้กำลังใจหรอกอันนี้อันนี้อยากให้คุณแบบเอ่อลองพินิจพิเคราะห์ดูแบบ ว่าคุณผ่านอะไรมาแล้วแบบ มันกลายเป็นคุณมันหล่อหลอมให้คุณกลายเป็นคนณปัจจุบันน่ะ นะครับนี่แหละมันมันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะตระหนักรู้เพราะ ถ้าเราไม่สำเร็จในบางเรื่องที่เราตั้งไว้โอเคฉันอาจจะวางพฤติกรรมความคิดการกระทำมันไม่สอดคล้องกับกับกับเป้าหมาย ลองเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็นเอ่อ ฉันต้องเลือกจุดโฟกัสแล้วว่าจะจะโฟกัสสิ่งไหนที่ที่มันทำให้ฉันสำเร็จอะ แล้วพอบางคนอาจจะมีเป้าหมายอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าไปไปไปโฟกัสผิดจุด นะครับผิดจุดในที่นี้ก็คืออาจจะถูกสิ่งแวดล้อมสิ่งเร้าภายนอกเนี่ยมามาทำให้ความฝันมันมันเป๋ นะครับแล้วมันก็เลยแบบถึงช้าหรือแบบอาจจะไม่ถึงเลยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราเราโฟกัสผิดจุด ฉะนั้นแล้วต้องต้องรู้ตัวเองแล้วว่าเออเราเราเกิดมาเนี่ยเราชีวิตเราเราต้องการอะไรอ่าความมั่งคั่งความยั่งยืนทำงานที่แบบ เอ่อ มีรายได้มากกว่า สอง ทางอะไรแบบเนี้ย มากกว่า หนึ่ง ทางอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเป้าหมายที่คุณต้องการ คุณ คุณต้องคิด คุณต้อง ครีเอต มันนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบทำงานไปวัน ๆ หรือแบบรอวันหยุดหรือ เอ่อ ทำชีวิตแบบเดิม ๆ มัน มัน มันก็ไม่ก้าวหน้า มันก็ไม่ไปไหน มันก็อยู่แบบเดิม ๆ อะนะ มันก็ไม่เติบโต มัน มัน มันดีนะถ้าแบบ โอเค การงานหน้าที่เติบโต อะ ร่างกายดีขึ้นไหม อะ สุขภาพจิตเป็นยังไงบ้าง หรือแม้แต่ เอ่อ สภาพแวดล้อมสังคมที่เราคบอยู่เนี่ย มัน มัน เอ่อ เขาผลักดันให้เราเติบโตไหม อะไรแบบเนี้ย มัน มันเป็นการที่เราวางตัว มันเป็นการที่เราเลือกมากกว่าว่าเราจะไปโฟกัสตรงไหนนะครับ ฉะนั้นแล้ว มัน มันหนีไม่พ้นการตัดสินใจของคุณนะครับ มันหนีไม่พ้นทุกสิ่งทุกอย่าง มัน มันล้วนเกิดจาก การ ตัดสินใจของเราแล้วแบบเราอยากจะเป็นแบบไหน เราอยากจะทำอะไรนะครับ อยากจะสำเร็จในรูปแบบไหนนะครับผม เพราะว่าถ้าตัดสินใจผิดพลาด เอ่อ ก็เริ่มใหม่ได้นะ เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องดูช่วง ช่วงที่แบบ เอ่อ คุณมีเรี่ยวมีแรงไหม อะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นแล้วมัน มันก็เชื่อมโยงไปกับการที่ต้องออกกำลังกายเห็นไหม การฝึกจิตนั่งสมาธิพัฒนาตนเอง การออกกำลังกายมัน มันเชื่อมโยงกันน่ะนะครับ เพราะเรายังไงก็ใช้ร่างกายใช้จิตใจในการแบบตื่นมาทำงานใช่ไหมล่ะ นะ ตื่นมาทำงานทุกวัน ๆ ถ้าเรามีร่างกายดีสุขภาพจิตดี มันก็ทำให้เราแบบ เออ ทำงานได้ง่ายขึ้นเนาะ แต่ถ้าคนไหนที่แบบสุขภาพไม่ดี อ่า สุขภาพจิตไม่ดี ร่างกายไม่ดี มัน มันเหนื่อยนะ มันหนักนะ เหมือนกับเราต้องแบบพยายามหาเงินมา มารักษาตัวเองอะนะครับ ถ้าแบบสุขภาพไม่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วมัน มันสอดคล้องกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน เอ่อ สุขภาพร่างกายอะไรต่าง ๆ การออกกำลังกาย หรือแม้แต่การงานของคุณน่ะนะครับ งานหนักงานเบาอะไรก็แล้วแต่มันส่งผลหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันส่งผลหมด ฉะนั้นแล้วเราต้องแบบกลับมาขอบคุณตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่า กลับมาเคารพตนเอง สิ่งไหนที่มันทำให้แบบคุณจิตตก สิ่งไหนที่มันบั่นทอนคุณ คุณก็ต้องแบบเลือกที่จะตัดมันทิ้งอะ ไม่ใช่ว่าอยู่หรือแบบยื้อเพื่อที่จะ เอ่อ ผมไม่รู้สิ มัน มันไม่เกิดประโยชน์ ถ้ามัน ถ้ามันไม่ได้อะไร หรือมันไม่มีอะไรดีขึ้นมา มันก็ต้องเลือกที่จะตัดนะครับ มัน มัน มันก็ต้องกล้าที่จะเอาออกอะ เพราะถ้ามันฉุดรั้งหรือมันรั้งเรา มันเหนื่อยอะ มันหนักตัวเองด้วยนะครับผม โอเคเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อน ๆ เนาะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ตัวผมก็แบบพัฒนาตัวเองเหมือนกันแหละนะ ทุกวันเลยแบบ โอ้โฮ โฟกัส เลือกโฟกัส เลือกพัฒนาตนเอง เลือกที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นน่ะ มันมีความสุขนะที่แบบเห็นตัวเองเก่งขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็แล้วแต่แบบเห็นตัวเองแบบพัฒนามัน มันก็ดีอะนะ ผมยังเชื่อว่ามัน มันสามารถไปได้ไกลกว่านี้ ทุกคนก็เหมือนกันนะครับ สามารถที่จะพัฒนาตนเองไปได้ไกล ๆ นะครับ ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ มีเงินแบบหลากหลายช่องทาง แล้วก็ อ่า มั่งคั่งเหลือเฟือกันทุกคนนะครับผม ก็อวยพรให้ทุกคนเหมือนกันนะครับ โอเค ผมมอส ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยนะ <chuckles> ขอบคุณครับ